เรามาทบทวนการเขียนตัวเลขฮินดูอารบิกที่ถูกต้องนะคะ เลข 0 ถึงเลข 10 เลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เลข 0 เป็นเลขกลมๆใช่ไหมคะจำนวนก็ไม่มี นั่นก็คือ 0 0 อ่านว่า 0 นั่นเองค่ะ ต่อไป เลข 1 ใช่แล้วค่ะ เลข 1 ก็คือ 1 จำนวน อ่านว่า 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เลข 2 ใช่แล้วค่ะ เด็กๆสังเกตลูกศรนะคะ การเขียนที่ถูกต้องนะคะ เราต้องเริ่มจากหัวไปก่อนเลยนะคะ 2 อ่านว่า 2 ต่อไปเลข 3 ใช่แล้วค่ะ เลข 3 ก็มี 3 จำนวน เขียนง่ายๆใช่ไหมคะเด็กๆคะเลข 3 อ่านว่า 3 ต่อไปเลยค่ะ เลข 4 ใช่แล้วค่ะ เลข 4 ก็มี 4 จำนวนนะคะ เด็กๆขาเลข 4 อ่านว่า 4 ต่อไปเลข 5 เก่งมากๆเลยค่ะ มี 5 จำนวนตามภาพเลยค่ะ เลข 5 นะคะ อ่านว่า 5 เอ๊ะ ต่อไปเลข 6 ใช่แล้วค่ะ เลข 6 มีอยู่ 6 จำนวน มี 6 อ่านว่า 6 ใช่แล้วค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลย ลำดับต่อไปค่ะ เลข 7 ใช่แล้วค่ะ เด็กๆนับภาพได้นะคะ ค่ะ เลข 7 ก็มีอยู่ 7 จำนวน เห็นไหมคะ เริ่มจากหัวแล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ 7 อ่านว่า 7 เอ๊ะ ต่อไปเลขอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 นั่นเองค่ะ เลข 8 นะคะ ม้วนหัวลากลงมา เขียนคล้ายๆกับตัว S เลยค่ะ แต่ไม่ใช่ตัว S นะ 8 อ่านว่า 8 นับแครอทตามไปเลยค่ะ ต่อไปเลข 9 นั่นเองค่ะ ม้วนหัวกลมๆก่อนนะคะ แล้วลากลงมาโค้งเล็กน้อยค่ะ ก็กลายเป็นเลข 9 9 อ่านว่า 9 นั่นเองค่ะ มดมีกี่ตัวเอ่ย นับตามไปเลยค่ะ 9 แล้วสุดท้ายก็คือ 10 นั่นเองค่ะ มดมี 10 จำนวน เห็นไหมคะ 10 อ่านว่า 10 เป็นการฝึกการเขียนตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆไปลองฝึกเขียนนะคะ ม้วนหัวให้ถูกทิศให้ถูกทาง แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปตัวเลขไทยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ